จากกระแสน้องหมูเด้งลูกฮิปโปโปเตมัสจากสวนสัตว์เขาเขียวเปิดชลบุรีนะคะ ได้โด่งดังไปทั่ว ทุกคือเรียกได้ว่าลั่นไปทุกเวทีเลยก็ว่าได้ จนล่าสุดนะคะ ก็ได้มีเพจใหญ่เพจหนึ่ง พากันออกมาบอยคอตน้องหมูเด้งของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เพจเก่า เพจใหญ่เจ้าเก่าเจ้าเดิม
ไม่รู้ว่าเป็นเพจอะไรครับนะแต่ว่าก็มีข่าวกระแสดราม่าน้องหมูเด้งเราเนี่ยเหมือนกัน อย่าบอกนะว่าเป็นเพจต่างประเทศ
เป็นเพจต่างประเทศค่ะ เจ้าเก่าเจ้าเดิม ที่เคยมาโจมตีเรื่องลิงขึ้นมะพร้าวของเราไงคะ จำกันได้หรือเปล่า
อ๋อจำได้จำได้
เพจ PETA
จำได้ละ
พอน้องหมูเด้งเขาดังไปทั่วโลก
อ่าฮะ
ลั่นไปทุกวงการจริงๆ จนพวกเขาก็ทนไม่ได้ ด้วยความรักธรรมชาติรักสัตว์ป่าจริงๆ หรือด้วยความหมั่นไส้อันนี้เราไม่รู้ ก็ออกมาบอยคอตกัน
อือฮึ มาบอยคอต
แล้วรู้ไหมคะ สุดท้ายก็โดนทัวร์ไทยกระหน่ำเหมือนเดิม ไปอ่านคอมเมนต์แล้วสนุกมากค่ะ
คอมเมนต์เขาว่าอะไรบ้างล่ะที่เขา หลังจากที่เขาลงดราม่าเรื่องราวนี้ไปแล้ว
ก็ส่วนมากจะเป็นทัวร์ไทยเรานี่แหละค่ะ ที่พาพาทัวร์ตอดกันเต็มเลย แต่คนในกลุ่มของเขาในเพจของเขามีคอมเมนต์ แค่ไม่กี่คอมเมนต์ แต่ที่เหลือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือคอมเมนต์พี่ไทยเราล้วนๆค่ะ
ต่างก็ไปแสดงความคิดเห็นในเพจนั้นใช่ไหม
ใช่แล้ว จากมีคอมเมนต์หนึ่งนะคะ พี่เขาบอกว่า หากคุณคิดว่าการปล่อยสัตว์ใกล้สูญพันธุ์เพื่ออาศัยอยู่ในธรรมชาติ คุณสามารถปกป้องพวกเขาจากอันตรายอื่นๆรอบตัวได้หรือไม่ ถ้าคุณปกป้องเขาไม่ได้ คุณก็อย่ามายุ่งเรื่องของคนอื่นด้วย หมูเด้งที่นี่ไม่เคยลำบากหรือใช้ หากำไร คนที่ดูแลน้องหมูเด้งเป็นอย่างดี คุณสามารถปล่อยสัตว์จากทุกสวนสัตว์ในโลกได้หรือไม่ เอาเวลาไปปล่อยสัตว์ที่ถูกทารุณกรรมจริงๆดีกว่า ดังนั้นอย่ามาแสดงความกับเรื่องนี้อีก
ก็ใช่นะครับนะฮะ
เป็นความ
คือ
คิด
คุณเองเนี่ยสามารถไม่ล่านะฮะปไปดูแลสัตว์ที่เขาทารุณกรรมจริงๆเนี่ยฮะอันนี้เขาดูแลกันเป็นอย่างดีแล้วคุณสามารถดูแลแทนได้ไหม นะฮะจากสวนสัตว์ทั่วโลกเนี่ยที่เขาเอามาอ่าเขาเรียกว่าเพาะพันธุ์ใช่ไหมอืมในสวนสัตว์เปิดนะฮะ คุณคิดว่าคุณทำได้ไหม
คอมเมนต์ต่อมานะคะ เรียกให้ปล่อยสัตว์ป่าในสวนสัตว์ แต่ลองเปิดใจพิจารณาดูว่าหมูเด้งเกิดที่นั่น และเจ้าหน้าที่ดูแลเป็นอย่างดี สัตว์บางตัวอายุยืนกว่าที่อยู่ในป่าอีก
ใช่ อือฮึก็เขาเกิดอยู่ที่นี่เขาเจอสภาพแวดล้อมที่นี่เขาไม่ได้เกิดในป่าในถิ่นที่อ่าถิ่นกำเนิดของเขาเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเรียกร้องนะอ่าการดูแลเนี่ยนู่นต้องไปนู่นนะที่ถิ่นกำเนิดเขาจริงๆที่มีคนเนี่ยเขาจ้องทำลาย ทำลายสัตว์นะครับทำลายป่าไม้ทำลายพื้นที่อยู่อาศัยของเขาไปสินะ หรือไม่ก็ไปพัฒนาที่นู่น
มาดูความคิดเห็นต่อไปนะคะ คุณคิดว่าประเทศไทยไม่มีฮิปโปโปเตมัส หรือไม่ เพราะว่าป่าของประเทศไทยไม่เหมาะสำหรับการอาศัยสำหรับสัตว์ประเภทนี้ ดังนั้นเราจึงเพาะพันธุ์ฮิปโปโปเตมัสนานเพื่ออนุรักษ์มัน ต้นกำเนิดมาจากน้องมะลิฮิปโปที่ดูแลอย่างดีมานาน และคือยายของน้องหมูเด้งค่ะ คอมเมนต์ต่อมานะคะ พีต้า คุณควรมาเยี่ยมชมและเห็นด้วยตาคุณเอง จากนั้นคุณจะต้องขอโทษอย่างเป็นทางการกับสวนสัตว์ และผู้ดูแลสวนสัตว์ที่ดูแลสัตว์ทั้งหมดที่อาศัยอยู่ที่นั่น อย่างสุดหัวใจ ส่วนคอมเมนต์ถัดมานะคะ ฉันไม่รู้ว่าแหล่งข่าวของคุณมาจากไหน ฤดูกาลที่เธอถูกสาดน้ำด้วย เพราะเธอหลับและนักท่องเที่ยวคนนี้ อยากเห็นเธอตื่นขึ้นมาจึงสาดน้ำใส่เธอหลังจากเหตุการณ์เล็กน้อยสวนสัตว์พยายามที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับนักท่องเที่ยว โดยต้องห้ามที่จะทำบางสิ่งบางอย่างนอกจากนี้ พวกเขาวางกล้องวงจรปิดที่กระดานตลอดเวลาเพื่อให้ผู้คนเห็นพวกเขาโดยไม่ต้องมา สวนสัตว์ ทั้งหมดนี้ทำให้ฉันสงสัยว่าสวนสัตว์พยายามใช้ ประโยชน์จากเธอ อืม อันนี้ น่าจะเป็นการเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่าเนาะ แต่ว่าสิ่งที่เขาก็เม้นออกมาเองว่า หลังจากที่มีนักท่องเที่ยวสาดน้ำหมูเด้งเพื่อที่จะให้น้องตื่นขึ้นมา และหลังจากนั้นก็ให้ความรู้กับนักท่องเที่ยว และยังได้ติดกล้องวงจรปิดเพื่อป้องกัน ติดกล้องวงจรปิดเพื่อที่จะให้คนให้นะ ให้คนที่ชื่นชอบหมูเด้งได้ดูน้องหมูเด้งผ่านจอ จริงๆมันไม่ใช่การหาผลประโยชน์นะ คอมเมนต์มันก็มีคำตอบอยู่ในตัวอยู่แล้วว่านั่นคือการป้องกันเห็นไหม หลังจากเกิดเหตุการณ์นักท่องเที่ยว ปาของใส่หรือสาดน้ำน้อง ผู้ดูแลก็ออกมาป้องกันต่างๆ นั่นก็คือการ ปกป้องรักษา
ใช่
ดูแลน้องเป็นอย่างดี
<coughs> ใช่ครับนั่นคือการดูแลน้อง
คอมเมนต์ถัดมานะคะ ทำไมสวนสัตว์ในสหรัฐจึงปิดตัว เป็นสวนสัตว์ทั้งหมดในสวนสัตว์อเมริกันมาจากประเทศอื่นๆ หรือคุณไม่กล้าพอที่จะเปิดมันไว้ มีหนึ่งคนอีกหนึ่งคอมเมนต์ยาวมากเลย ดูเหมือนว่าคุณจะใส่ใจสัตว์ แต่มันมาจากใจคุณจริงๆเหรอ ติดตามเพจมาตั้งแต่มาลีค่ะ พวกเขาโพสต์ชีวิตของพวกเขามันน่ารักและดูเหมือนไม่มีอะไรทำร้ายพวกเขา แล้วคุณล่ะ โพสต์เกี่ยวกับสัตว์ทุกวัน คุณช่วยพวกเขาไหม คุณช่วยพวกเขาอย่างไร พวกเขา หรือปล่อยพวกเขาไว้ในป่าแล้วอะไรต่อไป คุณคิดเกี่ยวกับพวกเขาอาศัยอยู่ในป่าอย่างไร พวกเขารอดมาได้อย่างไร นอกจากนี้ฉันเห็นโพสต์ให้ปกป้องทะเลโดยการไม่กินชีวิตสัตว์ทะเล แต่ฉันแน่ใจว่าคุณต้องกินหนึ่งชีวิตก่อนไม่ใช่ทุกวัน แต่ครั้งหนึ่งในชีวิตของคุณกำลังกินชีวิตสัตว์ในทะเล คำพูดของคุณไม่ใช่คำพูด การกระทำของคุณดูเหมือนจะดี แต่มันเป็นเรื่องจริง ฉันไม่ทราบเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ฉันอยากเห็นโพสต์ที่คุณกลับไปดูสัตว์ที่คุณช่วย พวกเขาเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ทัวร์ไทยนะคะ เป็นสมาชิกในกลุ่มของเขาเอง เป็นชาวต่างชาติที่มาเมนออกความคิดเห็น ที่ไม่เห็นด้วยกับการกระทำครั้งนี้ของเขา
อือฮึ
มีคอมเมนต์น่ารักน่ารักด้วยนะคะ จากพี่ไทยเราก็ถึงจะไปนำทัวร์ไปลงยังไงจะไปกระหน่ำยังไง แต่ก็ยังไม่วายที่จะทิ้งความน่ารักด้วยคอมเมนต์ที่ว่า ที่บ้านฉันนะ ใช้เต่าเหลาดินสอ ใช้ใช้กระต่ายขูดมะพร้าวอะไรประมาณนี้ก็เป็นคอมเมนต์น่ารักน่ารัก <laughs> มีอีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะ ฉันปฏิเสธข้อกล่าวหาที่ชวนให้เข้าใจผิดและไม่เป็นธรรมของพีต้าสวนสัตว์ของเราในประเทศไทย ดูแลหมูเด้งและสัตว์ทั้งหมดภายใต้ภายใต้การคุ้มครองของเราอย่างดีเยี่ยม เรามุ่งมั่นที่จะทำให้แน่ใจว่าความเป็นอยู่ สุขภาพและความปลอดภัยของพวกเขาในขณะเดียวกัน ยังมีบทบาทสำคัญในการอนุรักษ์สายพันธุ์ที่ใกล้สูญพันธุ์ การอ้างว่าเรากำลังใช้ประโยชน์จากสัตว์เพื่อหาผลกำไร มันเป็นเท็จอย่างแน่นอน แทนที่จะเผยแพร่ข้อมูลผิด พีต้าคุณควรจะ คุณควรให้ความสำคัญกับปัญหาที่แท้จริง หยุดสร้างเนื้อหาที่น่าตื่นเต้นเพื่อทำลายชื่อเสียงของสวนสัตว์ ที่มีความรับผิดชอบที่ทุ่มเทเพื่อปกป้องสัตว์ องค์กรของคุณกำลังเรียกร้องความสนใจโดยไม่คำนึงถึงความจริง นี้น่าจะเป็นหนึ่งในทีมที่ดูแลสัตว์ในสวนสัตว์ของเราเนาะ คิดว่านะจากคอมเมนต์ นั่นแหละค่ะ ธรรมดาค่ะ ถ้าเราดังเราเด่น เมื่อมีความเด่นก็ต้องมีคนคอมเมนต์เป็นเรื่องธรรมดา จากก่อนหน้านั้นเล่นเรื่องลิงไม่ได้ผลหันมาเล่นน้องหมูเด้งของเราอีกแล้ว อืม ความน่ารักเป็นเหตุเนาะ น่ารัก แต่อย่างที่ว่าแหละ คนที่รักหมูเด้งมากกว่าคนที่คิดจะโจมตี เพราะฉะนั้นน้องหมูเด้งก็ยังจะส่งความสุขของความสุขให้พวกเราแบบนี้ต่อไปละค่ะ แล้วก็ขอชื่นชมพี่ๆพี่เลี้ยงและก็ทุกคนที่มีส่วนร่วมดูแลในเรื่องนี้นะคะ ทุกคนทำได้ดีแล้ว เราเชื่อว่าสวนสัตว์ในบ้านเราเน้นในการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์มากกว่าแนวทางพาณิชย์แน่นอนค่ะ